อ่ะเดี๋ยววันนี้มาต่อข้อ 2 กันนะครับ ข้อ 2 ก็คือระหว่าง หลังจากที่ผมได้เรียนรู้มาตลอดเกือบ20 ปีในการทำสไลด์นะครับ มันคืออะไรบ้างนะครับ ผมครูปั๊มนะครับ มีประสบการณ์ทำงานทางด้าน IT Consult ประมาณเกือบ 20 ปีนะครับ ผม ทำงานทางด้านนี้แล้วก็ present เนี่ยเกือบทุกวันนะครับ ที่ผมมาสอนให้ความรู้ฟรีๆเนี่ยก็คืออยากให้ทุกคนเนี่ยได้นำความรู้ตัวนี้ไปเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองนะครับ เพราะว่าคนที่ประสบความสำเร็จส่วนใหญ่ หรือคนที่เป็นผู้บริหารส่วนใหญ่นะครับ ก็มักจะทำสไลด์หรือว่า Presentation เนี่ยได้ค่อนข้างจะ เก่ง แล้วก็ค่อนข้างที่จะคล่องแคล่วนะครับ เอาละครับมาต่อข้อ 2 แล้วกันนะครับ ข้อ 2 เนี่ยวันนี้ก็คือ การทำ Presentation แบบที่มีข้อมูลเยอะๆ จบอยู่ในหน้าเดียว นะครับ ระหว่างการทำ Presentation มีข้อมูลเยอะๆ จบอยู่ในหน้าเดียวกับทำ Presentation แบบที่เป็น 1 รูปแล้วก็มีแค่แบบคำพูด wording สั้นๆ แค่ 1 คำนะครับ ผมจะมาบอกข้อแตกต่างให้แล้วกันนะครับ สำหรับคนที่พูดเก่งอยู่แล้วนะครับ คนที่ present เก่งอยู่แล้วนะครับ ผมก็แนะนำให้ทำแค่เป็นหน้าจอแล้วก็เป็นคำพูดแค่คำเดียวนะครับ คือถ้าสมมุติว่าเราสามารถที่จะเล่าเรื่องนั้นๆใน 1 สไลด์นะครับ ได้แบบยาวมากกว่า 5 นาทีหรือ 10 นาทีนะครับ ถ้าแบบนี้ไม่จำเป็นต้องเขียน bullet เยอะนะครับ เพราะว่าการเขียน bullet เยอะเนี่ยมันจะทำให้มันดึงสายตาคน คนจะไปจ้องอ่านแต่ bullet อันนั้นนะครับ จะไม่โฟกัสเรา เพราะงั้นเวลาที่เรา present เนี่ยเราต้องการให้คนโฟกัสที่เรา โฟกัสที่สีหน้าเรา โฟกัสที่สิ่งที่เรากำลัง present ข้อมูลที่เรากำลัง present อยู่ใช่ไหมครับ เพราะงั้นเนี่ยก็แนะนำให้ทำสไลด์ที่มีตัวหนังสือน้อย มีข้อมูลในนั้นน้อยๆนะครับ แต่ถ้าเป็นประเภทอย่างยกตัวอย่างอย่างตัวผมแล้วกันนะครับ ที่ผมทำงานเนี่ย ผมทำงานกับบริษัทญี่ปุ่นอย่างเงี้ยนะครับ ผมก็จำเป็นจะต้องใส่ข้อมูลเอาไว้ให้เยอะที่สุดในหนึ่งหน้า อันนี้เป็นสไตล์ของญี่ปุ่นเลยนะครับ แต่สไตล์เมื่อกี้ที่ผมพูดก็คือเป็นสไตล์ของฝรั่งนะครับ ฝรั่งเนี่ยจะเน้น ฝรั่งนี่หมายถึงทางยุโรปอเมริกาอะไรเนี่ยครับ เขาจะเน้นที่ตัวหนังสือน้อยนะครับ แล้วก็พูดเยอะไกด์เยอะนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นสไตล์ญี่ปุ่นเนี่ยจะเน้นแบบในหนึ่งหน้าเนี่ยคือคุณสามารถที่จะ เรียกได้ว่าเอาหน้านี้ไปแล้วไปส่งต่อให้คนอื่น เพื่อไปอ่านต่อเนี่ยได้เลย ไม่จำเป็นจะต้องมีใครมา present ให้คุณเลยก็ได้นะครับ อันนี้คือสไตล์ของญี่ปุ่นก็คือจบในหนึ่งหน้าหน้าเดียวนะครับ ก็อันนี้ก็แล้วแต่ทางเราที่จะถนัดแล้วกันนะครับ แล้วก็แล้วแต่ประเภทในการใช้งานนะครับ สไตล์ของญี่ปุ่นเนี่ยจะเหมาะกับการที่สไลด์ Presentation นะเราจะไปส่งต่อให้นะครับ แต่ว่าสไตล์ของฝรั่งเนี่ยเหมาะกับการที่ present สดๆ ได้เห็นหน้าเห็นตานะครับ อ่ะอันนี้ก็คือเป็นประสบการณ์ที่ผมได้รับมาหลังจากที่ทำสไลด์มาเกือบ20 ปีนะครับ อันนั้นเป็นข้อ 2 นะครับ เดี๋ยวเรามาต่อพรุ่งนี้ข้อ 3 นะครับ โอเค ผมครูปั๊มนะครับ ก็ขอให้นำความรู้ตรงนี้ไปปรับปรุงนะครับ ไปพัฒนาตัวเองแล้วกันนะครับ แล้วก็ผมหวังว่าทุกท่านจะประสบความสำเร็จมากกว่าผมนะครับ ผมยินดีมากๆนะครับ ถ้าทุกคนจะประสบความสำเร็จ แล้วก็ถ้ามีโอกาสได้มาแชร์ผมก็ดีใจนะก็ดีใจมากๆนะครับ โอเค ขอบคุณมากครับ ผมครูปั๊มครับ